เพราะในครั้งพุทธกาล การถ่ายทอดบอกสอนเขาจะถ่ายทอดคำศาสดาเท่านั้น ไม่มีการพูดเองเห็นนะผิดมาตั้งแต่หลักการการพูด ศาสดาบอกพระอรหันต์60รูปแรกที่ไปประกาศศาสนา ให้ไปพูดเองไหมไม่ใช่ บอกเธอจงนำธรรมะที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด สมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงไปประกาศ วลีคำพูดเหล่านี้ที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะคือคำพระศาสดาของเรานั่นเอง ที่ไม่มีข้อบกพร่อง นั่นคือให้พระอรหันต์60รูปเนี่ยนำคำตถาคตไปประกาศ เมื่อเขาไปถึงใครที่มีศรัทธาแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า พระตถาคตเกิดขึ้นแล้วในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกสอนอริยสัจอย่างนี้มรรคมีองค์8อย่างนี้จะพูดคำพุทธเจ้าออกไปเลย ให้เขาได้ยินเสมือนหนึ่งเขานั่งต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเอง นะ นี่อย่างนี้ต่างหากคือการถ่ายทอดธรรมะที่ถูกต้อง และศาสนาจะไม่เพี้ยน นะ นั้นก็ให้เราทราบว่าหลักการที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้